สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรายการ KLPPKS นะครับ KLPPKS นะครับ นี่เรามาอยู่ในเซิร์ฟผมเอง ผมก็มานั่งเล่นนะฮะ เดี๋ยวเอาไปเผาหน่อยดีกว่า บ้านผม อยู่ ไหนวะ ผมจำได้ว่าอยู่บนเกาะเนี่ย อยู่บนเขาครับ นั่นไง ถ้าเห็นอันนั้นแสดงว่าบ้านผมต้องอยู่ด้านบน มั่นใจ เชื่อไปดูกันครับ ครั้งแรกที่มาตรงนี้จะไม่มีอะไร เพราะว่า ผมหาที่จากสปาว เดี๋ยวมาดูกัน นั่นไงบ้าน บ้านผมอยู่นี่ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมองเห็นสปาว เพราะ อันนั้นอะไร นั่นน่าจะใช่สปาว นั่นไง ผมมองจากสปาวมาตรงนี้ แล้วก็เลยมาสร้างบ้านตรงนี้นะครับ ก็ใช้เวลาสร้างนาน พอสมควร จริงๆสร้างไว้ก่อนสร้างเมืองอีกนะครับ เอ๊ะ สร้างสปาวเสร็จแล้วผมมาสร้างบ้าน เพิ่งถอน เพิ่งปลูก หญ้าไอ้ข้าวใหม่ครับ แต่มันโตหมดแล้ว ถามว่าทำไมไม่กินฟักทอง เอ้ยเมลอน เพราะว่ามันอะไรอ่ะ มันได้ทีละ ครึ่งหลอดหรือหลอดนี่แหละนะ มันน้อย ไดมอนด์ไม่มีแล้วแหละ เหลือแค่ 20 ก้อนนะครับ เนี่ย ในกล่องก็ไม่มีละ เราเซตโฮมมาแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลุยเลย อันนั้นผมมาลองทดลองการโคลนนิ่งในนี้ จริงๆผมทดลองในโคลนนิ่งแบบนี้ก่อนที่จะไป 1.0 นะครับ คือไปเจอคลิปคลิปหนึ่งผมก็อยากทดลองว่าเวอร์ชันนี้มันจะได้เปล่า ก็เลยไปถ่ายให้ดูกันว่า 1.0 ได้ 1.0.0 ติดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอัปเดตนะครับ พอวิ่งเข้าไปปุ๊บมันวาร์ปเลย มาล่าเนื้อกัน อ่ะ ทำไมตาย11 อัน โอเคที่เหลือไว้เพาะพันธุ์ ตรงนี้มาขาวเยอะช้า เอ้าลืมไปตัดต้นไม้ทีเดียวร่วงนี่หว่า ต้องใช้ขวานตัดเท่านั้นด้วยนะครับ อย่าใช้มือใช้มือ เห็นไหมตัดไม่ร่วง เนี่ยไม่ร่วงละ เสียเวลา ตัดอย่างรวดเร็วครับ จะได้ของแล้ว โอเค กินขนมปังก่อนเดี๋ยว อะไรวะอ๋อสปาว สปาวอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนั่นบ้าน เรา เดี๋ยวผมจะมา ฮะ กินนมโอวัลตินเนี่ย ไม่ โย ครับได้ครับ วิ่งกระโดดจบเร็ว ครับ วิ่งกระโดดจบเร็ว เนี่ย จะพาไปดูในนี้ฮะเดี๋ยวก่อนอื่น เข้าข้างในให้ได้ก่อน เป็นแอดมินมันต้องใช้ ให้ถูกวิธีครับ อ้าวสโตน ฆ่ามอน อันนี้ป่ะ อันนี้ต้นไม้ อันนี้ enchant เอ้า ไม่มี อันนี้ ชัวร์เข้าไป ฮะ ทำอะไร ไม่มีเหรอ เสกมาตีเองก็ได้ แนะนำนะฮะ ให้ตีซอมบี้นะครับ เห็นไหมฮะ ได้ 2,000 ได้ 1,000 คือการ drop นี่คือ drop 2,000 1,000 เอ้ย 1,000 ถึง 3,000 แล้วก็ดูตังค์ <laughs> ผมเสกตังค์ไว้ มาซื้อของ จริงด้วย เรามาซื้อ diamond ดีกว่า 1 ชิ้น 6,000 นะ เนี่ย จริงๆไม่ต้องตัดไม้ก็ได้ 500 เองมาซื้อ protect ก็ถูก เนี่ย 6 5 6 4 6 3 6 ซื้อ diamond 3 ก้อน ซื้ออันนี้ได้เลย ใช่ diamond 3 ก้อนเกือบซื้ออันนี้ได้ ถูก นอนแล้วเช้า เพราะผมเล่นอยู่คนเดียว แต่ในเซิร์ฟเวอร์ อุ้ยเฮ้ย เอาโอเค นะครับ ทำอะไรต่อ เราจะมาทดสอบกัน Sing Touch Make เอ้า Make ไม่ได้ จะได้เป็น Protect เห็นไหม ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องลงปลั๊กอินแก้ซะแล้ว ไม่งั้นจะอันตราย เนี่ยเห็นไหมได้โปรเทคมาเพียบ ถ้าหาลาพิสลาซูลี่เจอก็ เอาเลย เสร็จเลย แล้ววันนี้นะฮะ เราก็ ไม่ทำอะไรละ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ